สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับผมนายโย่งเชิญยิ้มครับวันนี้นายโย่งจะมาพูดเรื่อง Universal Prevention for โควิด สิบเก้า หมายถึงการระมัดระวังป้องกันตัวเองอย่างสูงสุดอยู่ตลอดเวลาไม่ให้ตัวเองได้ไปรับเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือประชาชนคนทั่วไปแม้ว่าเราจะยังไม่พบเชื้อไม่พบความเสี่ยงว่าเราเป็นโควิด สิบเก้า แต่ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะคิดว่าเรามีเชื้อโควิด สิบเก้า โดยไม่รู้ตัวและก็ไม่ออกอาการรวมถึงคนรอบข้างที่เราพบเจอคนสนิทแค่ไหนก็แล้วแต่เขาอาจจะเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แฝงอยู่กันเต็มไปหมดพร้อมที่จะแพร่เชื้อสู่เราได้เราจึงต้องป้องกันอย่างสุดความสามารถไม่ให้ตัวเองไปรับเชื้อโควิด สิบเก้า และไม่ไปแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับผู้อื่นมีข้อปฏิบัติตามแนวทางของ Universal Prevention for โควิด สิบเก้า ดังนี้ครับนายโย่งจะเล่าให้ฟัง เออเงยเงยออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้นให้ทุกท่านเว้นระยะห่างไว้หนึ่งถึงสองเมตรเนี่ยให้ห่างกัน ไม่ว่าท่านจะไปไหน ให้สวมหน้ากากผ้าสวมทับหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่กันสองคนหรือว่ามากกว่าให้รีบสวมหน้ากากอนามัยไว้ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่เจลแอลกอฮอล์อย่าได้รีรอเพื่อความปลอดภัย เมื่อจับสิ่งของร่วมกันคนอื่นนั้นอาจนำเชื้อทิ้งไว้อย่าใช้มือสัมผัสหน้าตาจมูกปากหรือหน้ากากอนามัยให้งดการเดินทางเยี่ยมญาติมิตรสังสรรค์คนสนิทมิตรก็สหาย ญาติผู้ใหญ่ยายตายาปู่เราก็ควรอยู่ให้เว้นระยะห่างไว้ด้วยโรคประจำตัวและอายุของท่าน เสี่ยงกับการที่จะไม่ปลอดภัย ต้องทำมาตลอดเวลาควรสวมหน้ากากอนามัย ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้านให้ใช้เวลาสั้นๆให้ไปไวกลับไวอย่าไปในกลุ่มเสี่ยงให้เลี่ยงคนเยอะช่วยกันระวังเถอะครับคนไทย ให้ฆ่าเชื้อทำความสะอาดพื้นผิวที่สัมผัสบ่อยๆไว้ไม่ว่าเป็นบ้านเป็นช่อง เป็นข้าวของเครื่องใช้แยกของส่วนตัวอย่าใช้มั่วรวมกันของใครของมันต่างคนต่างใช้แยกกันกินนะกินใครกินมันควรกินอาหารปรุงสุกใหม่ๆถ้ากินร่วมกันในครอบครัวช้อนกลางส่วนตัวก็ต้องใช้ถ้ามีอาการเสี่ยงสัมผัสติดเชื้อตรวจ เอ ที เค เพื่อความมั่นใจ ให้ไปพบหมอที่สถานพยาบาลแถวแถวใกล้บ้านท่านก็ได้เมื่อปฏิบัติตามมาตรการแล้วทุกท่านจะปลอดภัย เอชาเอชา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 น้อยแม่